อ่าเครื่องล้างเครื่องสักนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยนะ มีคนคอมเมนต์มาใน TikTok ว่าแล้วจะล้างได้ยังไง คือเครื่องสักมันไม่ช็อตหรอ คือจริงๆ แล้วตอนที่มิมโพสต์ไปใน TikTok อ่ะเออมิมก็ลืมอธิบายว่ามันจะใช้ยังไง มันจะล้างยังไง เพราะว่าเครื่องสักเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเครื่อง pen เครื่องไร้สาย เครื่องทุกเครื่องอ่ะมันจะมีมอเตอร์ของมันอยู่แล้วมันจะล้างยังไงทีนี้เดี๋ยวมิมจะมาพาล้างให้ดูว่า พอตอนที่ล้างเนี่ยมันล้างยังไง แล้วทำไมถึงจะต้องมีตัวเครื่องล้างด้วย อันนี้มันคือเครื่องอัลตราโซนิกนะคะอัลตราโซนิกเนี่ยมันคือเครื่องที่มันสั่นสะเทือน มันจะสามารถล้างได้ในซอกที่บางทีเราอาจจะล้างเข้าไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้ ทีนี้วิธีการใช้ของมันก็คือตอนที่ซื้อมานะคะ มันก็จะได้มาเป็นเครื่องแบบนี้ เขาก็จะให้มาเป็นกล่องแบบนี้ พอเปิดมาปุ๊บเขาก็จะให้มาเป็นซองแบบนี้นะคะ ในซองเนี่ยมันก็คือกล่องตัวนี้ และทีเนี้ยในกล่องเนี่ยมันก็จะสามารถชาร์จได้ ซึ่งปกติแล้วอ่ะเครื่องล้างแบบนี้มันจะชาร์จไม่ได้นะคะ มันจะใช้เป็นแบบถ่าน และทีเนี้ยมันเปลืองถ่านมาก มิมก็ไปเจอตัวนี้มา ซึ่งตัวเนี้ยมันชาร์จได้ สายชาร์จมันก็จะเป็นประมาณนี้เขาให้มาในส่วนตรงที่ชาร์จก็คือมันจะชาร์จอย่างนี้ คือมันจะเสียบสายลงไปแบบนี้ มันจะมีมันจะมีตัวปิดอยู่นะคะ แต่ว่ามิมอะแกะมันออกมา เพราะว่ามิมขี้เกียจมาแกะตอนหน้าวิดีโอเอง มิมแกะไม่ได้ มิมไม่มีเล็บนะคะ ทีนี้พอตอนที่เราจะชาร์จเราก็เสียบชาร์จลงไปแบบนี้ มันก็จะชาร์จได้แล้ว เราก็ให้เราเอาหัวเนี้ยไปเสียบกับตัวที่อะแดปเตอร์ที่เราชาร์จโทรศัพท์อะทีนี้วิธีการใช้ของตัวนี้ก็คือว่าเปิดออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ และทีนี้ก็ให้เราเอาน้ำเนี่ยใส่ลงไป อันนี้มันคือปุ่มเปิดปิดนะ ให้เราเอาน้ำใส่ลงไป เสร็จแล้วถ้าใครมีน้ำยาก็เอาน้ำยาใส่ไปด้วย ซึ่งเดี๋ยวมิมจะไปเอาน้ำยามาก่อน น้ำยามิมก็จะใช้เป็นเอ่อ น้ำยาล้างมือนะคะ เจลเป็นน้ำยาล้างมือก็ใส่ไปแบบนี้ ทีนี้พอตอนที่เราจะล้างนะ ก็ให้เราหมุนถอดหัวมันออก เราจะล้างแค่เฉพาะหัวมันตรงนี้ เพราะว่าหัวมันตรงนี้เป็นส่วนที่เราใส่เข็ม แล้วมันอาจจะมีมงหมึกเซาะอยู่ตามรูของในนี้ที่เราทำความสะอาดไม่ถึง พอตอนที่เราจะล้างเนี่ยก็ให้เราเอาหัวเครื่องมันเนี่ยใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่น้ำ ให้มันท่วม และก็เปิดนะคะ ปุ่มเปิดมันจะอยู่ข้างๆ ตรงนี้ ก็ให้เรากดเปิด ปุ๊บ เครื่องมันก็จะสั่นนะคะ เดี๋ยวมิมจะให้ฟังเสียงเครื่อง มันเหมือนจะฟังดูแรงนะ แต่มันไม่แรงนะ มันก็จะสั่นประมาณเหมือนเครื่องสักอะไรอย่างเงี้ยแหละ มันก็จะสั่นแบบเนี้ยก็ให้เราปิดฝาไว้ จะปิดฝาหรือไม่ปิดฝาก็แล้วแต่ แต่ว่ามันไม่กระเด็นนะ เนี่ยก็ให้เราเปิดเอาไว้อย่างเงี้ย มันก็จะทำงานโดยการที่มันใช้ระบบสั่นเหมือนเป็นการทำความสะอาดด้านในนะคะ เป็นพวกคราบอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เป็นคราบหลุดออกมาเลย แต่ว่ามันจะเป็นการทำความสะอาดด้วยแรงสั่นสะเทือนด้านในตามทรงตามซอกตามหลืบที่เราไปไม่ถึงนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ระยะเวลาแบบครึ่งชั่วโมง สามสิบนาทีหรือแล้วแต่จนกว่าที่เราจะพอใจนะคะ ทีเนี้ยพอตอนที่เราทำความสะอาดมันเสร็จเนี่ยก็ให้เราทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งโดยใช้แค่น้ำเปล่า ไม่ต้องใช้แบบว่าน้ำยงน้ำยาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำความสะอาดสองครั้งแล้วแต่ว่าจะ ใช้สิบนาทีสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยทีเนี้ยพอตอนที่เราทำความสะอาดเสร็จอะมันก็จะมีพวกโคลงคราบอยู่ในน้ำนะทีนี้เดี๋ยวมิมขอทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวมิมจะตัดคลิปก่อนแล้วก็จะมาให้ดูนะคะว่าตอนเสร็จแล้วมันเป็นยังไงพอตอนที่เราทำความสะอาดแล้วมันจะเป็นยังไงน้ำมันจะเป็นยังไงลักษณะมันจะเป็นยังไงมันจะมีพวกสีเสริมมีคราบอะไรหรือเปล่านะคะแต่ว่าเครื่องตัวเนี้ยที่มิมเอามาล้างเนี่ยจริงๆคือมิมไม่ได้สักอะไรเยอะแยะด้วยนะมันจะมีคราบอาจจะน้อยนะคะเพราะว่ามิมใช้เครื่องตัวนี้ในการสักประมาณเอ่อไม่กี่ครั้งเองประมาณแบบ สามสี่ ครั้งเองมั้งประมาณนี้นะคะแล้วมิมก็ทำความสะอาดมาแล้วก่อนหน้านี้แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องตัวนี้มันจะช่วยไหมในการทำความสะอาดเครื่องสักนะคะอ่ะโอเคค่ะอันนี้มิมก็ทิ้งระยะเวลาเอาไว้ประมาณนึงนะคะประมาณสักเอ่อ สองสาม ชั่วโมงได้มั้งเปิดเครื่องทิ้งไว้จนแบตหมดเลยนะคะดูนะเนี่ยมันกดอันนี้คือกดแล้วนะมันไม่มันไม่ติดแล้วนะ <laughs> เพราะว่าแบตหมดจริงๆอะกะว่าจะเปิดทิ้งเอาไว้แค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอแบบยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกไปข้างนอกลืมเปิดทิ้งเอาไว้แบบนานมากอ่ะทีนี้กลับมาบ้านแบตหมดจ้าเดี๋ยวลองมาดูกัน อันนี้ก็คือพอตอนที่เราเปิดออกมานะคะจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคราบคราบด้านในมิมต้องต้องยกขึ้นมา จะสังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีคราบคราบเนี่ยที่มันแบบว่าเป็นคราบออกมาจากเครื่อง นะคะมันจะมีคราบคราบด้านใน เดี๋ยวมิมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะคะมันเป็นคราบคราบยังไงเมื่อกี้ถ่ายรูปมาซึ่งมันแบบว่าคราบมันเยอะมากเดี๋ยวมิมจะเอาออกมาแล้วเช็ดให้ดูนี้นะคะพอดึงออกมาเห็นไหมว่าด้านล่างอ่ะมีคราบแบบ หลุดออกมาเยอะมากเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาถ่ายก่อน จะดึงกล้องลงมาแบบซูมไม่ได้นะคะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาถ่ายก่อนอันเนี้ยคือเครื่องที่ขนาดว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ ที่ตอนแรกมิมบอกไปว่ามิมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะคะพอตอนที่แบบเอามาชงเอามาเช็ดทำความสะอาดอ่ะมันก็จะสะอาดขึ้น เพราะว่าคราบเคลิบอะไรมันก็หลุดออกมาเยอะแล้วนะคะพอตอนเช็ดให้แห้งก็เช็ดเข้าไปด้านในด้วยอย่างนี้ มันก็จะมีเห็นไหมเพราะตอนที่เราเช็ดเข้าไปด้านในมันก็จะมีแบบซอกสกปรกสกปรกดำๆอย่างเงี้ยอยู่นะคะ ที่แบบบางทีเราทำความสะอาดด้วยมือไม่ถึงเราก็สามารถใช้เครื่องตัวนี้ทำความสะอาดได้แล้วเราก็เอามาปิดเอาไว้เหมือนเดิม แบบนี้นะคะมันก็จะรู้สึกแบบว่าสะอาดขึ้นแล้วมันก็จะดูใหม่ขึ้นด้วยนะโอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดู ก็จะดูแบบสะอาดใหม่เลยนะคะจากเครื่องตัวนี้นะอ่ะโอเคเครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องที่ใช้ทำความสะอาดด้วยระบบสั่นนะคะเป็นเครื่องอัลตราโซนิกนะถ้าใครสนใจนะคะตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเป็นแบบชาร์จนะคะพร้อมส่งแล้วก็สินค้าเหลือน้อยแล้วนะตอนนี้เครื่องตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้ทั้งเครื่องสัก แว่นตาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบว่าชิ้นไม่ใหญ่มากแล้วก็ลงไปได้เลยเพราะว่าช่างสักเราเราจะรู้ดีว่าเราจะมีเครื่องล้างเครื่องสักเป็นเครื่องอัลตราโซนิกแต่ว่าเป็นเครื่องใหญ่นะคะอย่างนั้นอ่ะคือมันจะหลายพันแต่ถ้าใครยังไปไม่ถึงระดับนั้นอยากจะล้างแต่ว่าเอองบยังไม่ถึงยังไม่อยากจะลงทุนหลายๆพันห้าหกเจ็ดพันอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อเครื่องตัวนี้ไปได้นะคะราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทก็ให้ประสิทธิภาพได้เหมือนกับเครื่องใหญ่นะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพสูงเท่ากับเครื่องใหญ่นะคือเราก็จะต้องจินตนาการตามความเป็นจริงนะราคาสี่ร้อยเก้าสิบกับแบบ แปดพันเก้าร้อย อะไรเงี้ยมันก็จะเอ่อคุณภาพก็ค่อนข้างที่จะต่างกันนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้แล้วมันก็เพียงพอแล้วนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออะไรเครื่องใหญ่อะไรมากมายนะตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถล้างได้แล้วแต่ว่าทีนี้ใครเป็นช่างสักนะมิมจะแนะนำว่าถ้าเรามีเอาไว้ล้างเครื่องสักก็คือล้างแต่เครื่องสักอย่าเอาแบบเครื่องสักไปล้างแว่นตาเอามาล้างอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอุปกรณ์สักอะล้างได้แต่อุปกรณ์สักอะเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีแบบว่าแบคทีเรียแบคทีเรียอยู่ในนงในน้ำหรือในอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องเอาอุปกรณ์ส่วนตัวลงเข้ามาล้างนะคะให้เอาเครื่องอันเนี้ยเอาไว้ล้างแต่อุปกรณ์สักเช่นแบบอาจจะมีเครื่องสักหลายตัวก็เอามาล้างในนี้ได้นะคะโอเคก็ประมาณนี้นะถ้าใครสนใจนะคะราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะจะได้เป็นแบบนี้เลยในกล่องจะมีสายชงสายชาร์จไปให้ไม่ต้องซื้อถ่านมาใส่นะคะเพราะว่ามิมลองมาหลายรุ่นและเป็นลองแบบรุ่นถ่านนะเปลืองมากซื้อถ่านมาทีเป็นแผงๆแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะคะก็เอาไปลองดูนะตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ